กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ อามาผมมาเจอกันกับแบบวิไลนะครับ อ่า เสาร์ ของวันอาทิตย์นะครับ อ่าก็เป็นเสาร์แล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าบ่ายแล้ว ก็คือขอบอก เอฟ ซี ว่านะครับก็ หลังจากแอดวิไลนะครับได้ปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าของ แม่แปดสามไปนะครับ เกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าดับนะครับ ทางการไฟฟ้าเพิ่น มีการซ่อมบำรุงนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้แอดวิไลนะครับ <laughs> บ่ได้ลงคลิป ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ติดตามกันถือว่าลงลาซาไปนะครับขอแจ้งให้ เอฟ ซี ได้ทราบกัน เนื่องจากไฟฟ้าดับนะครับเพิ่นหยุดจ่ายกระแสไฟฟ้า ก็เลยเฮ็ดให้แอดวิไลนะครับ บ่ได้ปล่อยตัวเลขแนวทางอย่างต่อเนื่องกันนะครับก็เลยหยุดชะงักไปช่วงหนึ่ง อ่าตอนนี้นะครับกระแสไฟเพิ่นก็ปล่อยไฟมาแล้วนะครับ อ่าก็คงจะได้ทำงานต่อไป อ่าบาง เอฟ ซี บางว่า <coughs> ก็คือแอดวิไลทำงานนะครับแอดวิไลใช้เน็ตบ้านนะครับใช้เน็ตบ้าน ครับก็เลย ถ้าไฟดับ อ่าก็เลยเฮ็ดให้ งานหยุดชะงักไป ก็เลยบ่ได้ ต่อเนื่องนะครับ อ่าตอนนี้ไฟฟ้ากระแสไฟฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อย อ่าครับมาในคลิปนี้คือแอดวิไลเกินไว้นะครับจะเป็นแนวทางของปู่ดำนะครับ อ่าแนวทางของปู่ดำสบาส่งมาให้นะครับ หลังจากปล่อยแนวทาง ของแม่แปดสามไปแล้วนะครับ อ่าเป็นแนวทางของปู่ดำ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เอฟ ซี จะย่างก้าวเข้าสู่เดือนตุลาคมแล้ว อ่าอีกบ่โดนบ่นาน นะครับวันที่หกที่เจ็ดนี่ก็ออกพรรษา ออกพรรษาลาพระเจ้าเข้านา กฐิน กันต่อไปนะครับ ปีหนึ่งนะครับ เร็วเหมือนโกหกจริงๆนะครับปีหนึ่งเห็นยังแถบบ่ทันนะครับ แนวทางปู่ดำนะครับ ครับหวังว่าคุณพ่อคุณแม่คงจะเตรียมสมุดปากกาไว้แล้วนะครับมาเบิ่งแนวทางของปู่ดำ กับแนวทางของปู่ดำนะครับจะเป็นล่างอย่างเดียว อ่าล่างอย่างเดียว เรามาเริ่มจากเลขวิ่งกันนะครับ ปู่ดำวิ่งมาที่นะครับ หก กับเจ็ด อ่ะหกกับเจ็ดนะครับ เลขติดครับ ติดล่างนะครับคือ หนึ่งห้าเก้าครับนี่คือเลขติด หนึ่ง ห้า เก้า ต่อไปจะเป็นชุดจับคู่นะครับ ชุดจับคู่มี หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าหก เจ็ดห้า เก้า หก เก้า เจ็ด ครับมีตัวกันพร้อมนะครับ เอฟ ซี ตัวกันคือ กัน ตัวกันจะมี ห้าหนึ่ง เจ็ดหก แล้วก็เก้าหนึ่ง อ่านี่คือแนวทางของปูดำนะครับ ที่ฉบาส่งมาให้นะครับ เอฟ ซี อ่าเขาจะชัดเจนนะครับ อ่าแอดวิไลขอทวนอีกรอบนึงนะครับ ปูดำนะครับวิ่ง หกกับเจ็ดเป็นล่างอย่างเดียวนะครับเป็นล่างอย่างเดียวอ่าติดนะครับ อ่าติดมี หนึ่งห้าเก้าครับคือเลขติดนะครับ หนึ่งห้าเก้า จับคู่ครับมี หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ห้าหก เจ็ดห้าเก้าหก เก้าเจ็ดตัวกันมีห้าหนึ่งกับเจ็ดหกกับเก้าหนึ่งนะครับ นี่คือตัวเลขแนวทางของปูดำนะครับ อาสำหรับตัววงกลมนะครับ อาตัววงกลมนะครับฉบายังบ่ส่งมาให้เดี๋ยว ถ้าปูดำวงกลมเป็นตัวใด เดี๋ยวแอดวิไลจะมาวงกลมให้นะครับ อันนี้ก็คือคงจะเป็น ชุดเต็มนะครับ พร้อมตัวกันตัวกันสามคู่นะครับ ตัวกันสามคู่นะครับ นี่คือแนวทางของปู่ดำนะครับมาพบมาเจอกันช่วงบ่าย หลังจาก ไฟฟ้าดับนะครับ ได้เพิ่งได้มาพบเจอกัน สำหรับวันอาทิตย์เพิ่งเป็นคลิปที่สอง นะครับหลังจากช่วงเช้าได้ปล่อยตัวเลขแนวทางของ แม่แปดสามไปนะครับช่วงบ่าย มาเอาของปูดำนะครับ มาติดตามกัน ครับตัวเลขที่ยังค้างค่าอยู่นะครับออไปตามสูตรส่งมาแล้วนะครับเดี๋ยวแอปพี่ได้จะอัปเดตลงให้นะครับสำหรับออไปตามสูตร คัดมาเน้นๆเลย สำหรับออไปตามสูตรนะครับแล้วก็ ตัวเลขที่ยังค้างค่าอยู่จะมี บ่ว่าจะเป็นสายด่วนโคราชครับได้มาแล้วซองล่างจากอุบลรอติดตามกัน เดี๋ยวแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้คงจะจากลา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันไปนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์ ที่คอยให้กำลังแรงใจแอดวิไลอยู่ตลอดนะครับ จากลากันไปอยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ